ชื่อวิลาวันวิรัชกุลนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมชั้นปีที่สี่ชื่อเล่นชื่อเกิ้ลค่ะ ค่ะมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยค่ะ อาจจะชื่อแปลกๆนะแต่ตรงตัวเลยก็สุนัขในซอยก็ส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยเหลือสุนัขจรจัดอะค่ะ ตาม หมู่บ้านหรือว่าถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเราเราโดยส่วนตัวเองเราเป็นคนรักหมาใช่ไหมเราเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเห็นหมาที่อยู่ข้างนอกเงี้ยเขาไม่มีเจ้าของแล้วใครดูแลเขาอะหรือว่าเขาเคยมีคนดูแลแล้วแบบคนอื่นมีคนทิ้งเขาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยเขาได้ก็มันก็เป็นอะไรที่น่าจะโอเคอะ ทราบค่ะ อย่างแรกนะคะ ทีมเราแน่นอนค่ะเราต้อง strong <laughs> เราต้องมีความ strong แน่นอนก็อาจจะไปวิ่งในวังตอนเย็นอะไรเงี้ยปกติก็วิ่งอยู่แล้วถ้าสมมติว่าต้องชักเขย่อนี่อาจจะต้องวิ่งหลายรอบนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะไปฟิตเนสกับทีมข้างๆเห็นเมื่อกี้เขาบอกเขาไปฟิตเนสอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไปกับเขาด้วย บอกเลยว่าสบายมากค่ะ <laughs> ก็ เวลาส่วนใหญ่ทำกิจกรรมในคณะอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้จักเพื่อนเยอะรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าถ้ามีโครงการดีๆอ่ะเรื่องเล่นๆเรายังไปกันได้เลยถ้าเรื่องที่ต้องจริงจังนิดนึงยังไงก็ต้องมาช่วยกันแน่นอนค่ะ สั้นๆเลยนะไม่ได้มาเล่นๆแล้วเจอกัน <laughs> ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะอยากจะ เสียแรงเสียเหงื่อเพื่อช่วยน้องหมานะคะสุนัขจรจัดก็มาเจอกันได้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะที่สปอร์ตคอมเพล็กซ์เวลา ห้าโมงค่ะ สนามฟุตบอลเหรอ อุ๊ยผิดอะสนามฟุตบอลค่ะ <laughs> TeamGle ค่ะ TeamGle